สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับเอา เจอกันนี่ครับกับช่องรถดั้มสวยๆจารัตครับ คลิปนี้เดี๋ยวพามาดู ผมจะขับน้องพรนะครับขึ้นเทเลอร์ครั้งแรกนะครับ มีเสียวมีเสียว วันนี้ขับแทนอาจารย์ออสหนึ่งวันนะครับผม มาดูว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า ครับมาดู เสี่ยตินขึ้นเทเลอร์เอง เลยไปเลยนู่นหน้าบ้านนู่น อยู่หน้าบ้าน มาดูกันครับว่าขึ้นได้ไหม นิดน้อย ไปอีก ไป ดูอีก ไป เบา เลย ทำนิดหน่อยนิดเดียว ไป เลยไปเลยตรงไป ตรงไปเลย ไปเลย เลยไปเลย ไป เลย ตรงไปเลย ไป เลยไปเลย ตรงไป เลยไปเลย อีกอีก อีก เบาเบา อีก อีก <laughs> ไปโน่นได้เข้าได้เลยไป เร็วไปอีกไปโน่นอีก เลยเลย อีก อีก ไป เดินหน้าไป เลย เลยเลย มา เลยเลย พอเดี๋ยว ถอยทางนู้นถอยทางนู้นมานี่หน่อย อ่า แล้ว
เลื่อนไหนเหล็กนั่นเข้าไปวะ
เอา เรียบร้อยครับ โอ้เสียวมากเลยครับทุกท่านครับ ขึ้นครั้งแรกผ่านได้แล้วก็ ครั้งต่อไปไม่มีปัญหาแล้ว สบายแน่นอน ตื่นเต้นตื่นเต้น เท้าช้าง
ข้าวก่อนเหรอ
ข้าวก่อนแล้ว กินเรียบร้อยเลย
ตอนนี้นะ
ฮะ เอ๊ะเอ๊ะตรงนั้นไหม
เอาเอคนในรถไปไหน
เออถอยมา อ่ะเอาไม้ออก ไม้ไม้นุนล่อด้วย วันนี้รับหน้าที่เกี่ยวเองครับทั้งวันครับ เลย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  คือล้อคือล้อ ลูกใครเนี่ย ฮะ
จ้ะ
ลูกใคร เองลูกใครเนี่ย
ใช่
ลูกใคร
หนูอยู่บ้านกวัน
อยู่บ้านกะวัน
จ้ะ
นี่ล่ะ
อยู่บ้านกวัน
กะวันเหมือนกันมาทำอะไร ซื้อจิ้งรีด นึกว่าอยู่บ้านจะรวย ไปหาข้าวกินก่อนไป กินข้าว
ได้แล้วแม่จะน้ำอุ่นของ
อุ่นเลย
จะหลอด
บ่
แล้วเราจะจับจะเด็ด จะรอลงตู้เย็น
อุ่นมาเพลทเหรอ
ไอ้ตาอุ่นไม่จับจะเด็ดไปกินมาเพลน
ท้องตัวอุ่นสลอดเหรอ
แต่อุ่นน้ำอุ่นไปเนี่ยจะรอลงน้ำร้อนไปแต่ถ้าตัดเธอจะน้องวิ่งเนี่ยหมดนี่เอง
พระตึดำอุ่นเนาะ โอ้ไปเกี่ยวข้าวที่ไหนแล้วนะ เต็มรถเลย
ตัวไงให้ใส่ตัวโรงงานหน้าโรงงานน้ำตาลแล้วโรงงาน
โรงงานน้ำตาล อู้ ติดบ่ละนั่นน่ะ ดึงก้นมันออก เออ โอ้ ส่งขึ้นได้ เดี๋ยวกินข้าวกันครับเดี๋ยวค่อยไปลุยกันครับ งานแรกห้าไร่ เอาไปกินบ่
จ้ะ
ชอบกินจิรีดนี่
จ้ะ นั่งนี่ดิ
นี่อยู่บ้านแถวไหน
จ้ะ
อยู่บ้านแถวไหน
อยู่ข้างหลังวัดจ้ะ
หลังวัด
จ้ะ โอ้ มันเหยียบเกียร์ไว้
เอา คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้เดี๋ยวให้ เอฟ ซี Top เป็นคนพากย์หน่อย เสียงภาษาไทยโดย เอฟ ซี Top เทสหน่อยสิ เทสหน่อยเฮ้ยได้อาบน้ำหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ย
ฮะ
ยัง
ยัง โอ้ทำไมไม่อาบน้ำ นอนได้ไงวะ
ถึงขึ้นรถหลับเลย
โอ้ยตายตายตายสงสัยเหนื่อยแรงเมื่อวานให้เดินลุยขี้ตม <laughs> โอเคครับอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม